อุเทตยัญจากขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทวีปภาสังตยาชกุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสันตยาชกุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรวาสมกปยิ